เมนูแรกเป็นเมนูผักนะครับคะน้าฮ่องกงหาซื้อได้ไม่ยากแล้วก็เป็นผักที่หลายๆคนชอบรับประทานเราจะมาปรุงง่ายๆครับคะน้าฮ่องกงน้ำมันหอยครับ ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมกันก่อนครับ ผมใช้กระเทียมนะครับสับไปแล้วประมาณห้ากลีบอยู่ในกระทะใส่น้ำมันลงไปไม่ต้องเยอะครับประมาณสัก สองช้อนโต๊ะนะฮะ คนใช้น้ำมันรำข้าวขวดนี้นะครับเพราะว่าเราอยากจะได้กลิ่นและก็รสของกระเทียมอย่างชัดๆนะครับเนื่องจากว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยเขาไม่มีรสแล้วก็มีกลิ่นเป็นกลางครับแถมยังมีสารธรรมชาติอย่างโอริซานอลอยู่ถึง หกพัน พี พี เอ็ม ครับช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายแล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยครับอ่ะเราใส่ลงไปตั้งแต่ตอนที่น้ำมันยังเย็นๆอยู่นะครับเอามาตั้งไฟครับผม วิธีการเจียวแบบนี้นะครับเราจะไม่ห่วงเลยครับว่ากระเทียมจะไหม้เพราะว่าเราเจียวเขาตั้งแต่ตอนที่กระเทียมก็เย็นน้ำมันก็เย็นนะฮะ ในขณะเดียวกันนะครับผมต้มน้ำไว้สำหรับในการลวกผักนะครับใส่เกลือเล็กน้อยในน้ำลวกผักครับ สีของกระเทียมเริ่มเข้มขึ้นแล้ว เราลองดูนะฮะพอสีเนี่ยใกล้ได้ตามความต้องการของเราให้ยกออกทันทีครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาจะเข้มขึ้นเองนะครับ กรองครับผม อ่าใช้ได้แล้วผมพักกระเทียมเจียวไว้นะครับตอนนี้เรามีน้ำมันที่เหลือนะครับสองช้อนโต๊ะฮะเท่าเดิมเลยเราใส่ลงไปในน้ำลวกผักนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เสร็จแล้วผักของเราทำความสะอาดดีแล้วนะฮะ ใส่ลงไปลวกเลยครับ เราคอยให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งก็ใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวผมจะเตรียมจานไว้เลย ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับพอน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งใช้ได้แล้วครับ สะเด็ดน้ำนะครับ จัดลงจานได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับน้ำนะฮะเราก็ เททิ้งครับ ในกระทะใบเดิมครับผมเราใส่น้ำมันที่เหลือฮะลงไปครับเราก็จะปรุงรสซอสของเรานะครับมีซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำสต๊อกไก่ครับ เอาละคนให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ แป้งข้าวโพดนะครับเล็กน้อยใส่น้ำลงไปครับ เอาละ คนนะครับแป้งสุกดีใช้ได้แล้วครับ ที่เหลือก็ง่ายนิดเดียวฮะเห็นไหมครับผักของเรายังร้อนอยู่เลยนะครับ ราดลงไปครับ สุดท้ายก็กระเทียมเจียวนะฮะที่เราพักไว้บางคนไม่ชอบกระเทียมไม่ใส่ได้นะครับไม่ว่ากันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูของกรีนเมนูเมนูแรกที่เรานำมาฝากกันนะครับและนี่ก็คือคะน้าฮ่องกงน้ำมันหอยครับ อยากมีสุขภาพที่ดีต้องรับประทานอาหารที่ดีด้วยเช่นกันครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวครับกดเลยครับ